ใช้แล้วมึงฟังแล้วที่เหลือคนต่อไปเขาได้ฟรีมึงบอกกูแล้วนะฝากผมขายเองนะน้องติดเครื่องเสียงมาเต็มแบบนี้เบาะแต่งให้ไปเลยพี่ดิเทินผมเสียดายให้ผมขายให้โอ้โหงั้นผมจัดให้เลยสดๆน้องบอกติดเครื่องเสียงมาเยอะเสียดายมากเลยพี่มาซื้อรถผมไปไอเราก็ตี turn บอกโอ้หนูเสียดายรถเครื่องเสียงมาทำเยอะงั้นผมบอกเอางี้แล้วกันผมขายให้ไม่ต้อง turn ผมได้เท่าไหร่ไปเท่านั้นเลยน้องบอกว่าหนูทำใจไม่ได้อย่าคิดเยอะบอกผมขายให้บอกอ่ะงั้นฝากผมขายหน่อยผมเลยบอกมึงบอกกูแล้วนะฝากผมขายเองนะผมจัดให้เลย Nissan almera ไฟหน้าอยากแล้วนะพี่น้องติดเครื่องเสียงมาเต็มแบบนี้เบาะแต่งให้ไปเลยพี่ดิให้ไปเลยเบาะแต่งเครื่องเสียงนี่ตึบมากอ่ะนะครับต้องบอกเลยว่าตึบเดี๋ยวเราให้เห็นเลยข้างหลังอีกโอ้โหไม่รู้ว่าจะยกไปแข่งงานหมอลำที่ไหนหรืองานบวชที่ไหนมากันเต็มขนาดนี้ผมบอกแล้วน้องก็บอกอ้าวเฮียขายให้หนูหน่อยหนูเสียดายเงินผมเสียดายให้ผมขายให้โอ้โหงั้นผมจัดให้เลยสดๆหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันฟังไม่ผิดหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันได้เครื่องเสียงได้เบาะซิ่งแบบนี้ไปเลยเนี่ยสภาพนี้จริงๆเขาอยากได้ราคามากกว่านี้แต่เขาบอกให้ผมขายเองผมขายให้เลยหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันผ่อนไม่เกิน สามพัน ตลอดสัญญานี่เป็นรถลูกค้าเอารถสี่ประตูผมไปแล้วคันนี้ไม่ได้ turn แต่ฝากผมขายงั้นผมขายให้เลยหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันผมบอกน้องเขาเนี่ยเต็มที่แล้วเสียดายเครื่องเสียงเครื่องเสียงอะติดครั้งแรกอะมึงใช้แล้วมึงฟังแล้วที่เหลือคนต่อไปเขาได้ฟรีไม่พอใจรื้อออกไปมันก็เหลือลำโพงเป็นเศษไม้ให้เขาไปคนต่อไปเขาได้เนี่ยเขาได้ฟรีดังดีนะเดี๋ยวให้ลองน้ำกระเด็นเลยละใช้ได้ ใช้ได้ใช้ได้น้ำกระเด็นเลย น้ำกระเด็นเดี๋ยวหกรีบเลยรถเขาเราขายหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน
A few minutes later.
อันดับต้นๆในเมืองไทยทำไมผมกล้าพูดอย่างนี้ได้รถคันนี้ไปผมบอกเลยว่าผมดีใจด้วยจริงๆ พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับรายการคามินรีวิวนะครับรายการที่จะพาลูกค้าเนี่ยมาชมกับรถสวยๆโปรโมชั่นดีๆจากพวกเราเต็นท์คามินออโต้นะครับวันนี้นะครับถึงคิวของ Mazda CX ห้า รถ เอส ยู วี ในตำนานนะครับเขาตั้งใจนะฮะเทียบออกมาแข่งกับรถยุโรปเลยจริงๆนะครับเรื่องสมรรถนะการขับขี่ของเขาแต่ละอย่างนะฮะต้องบอกว่าเทียบชั้นแบรนด์ยุโรปได้เลยนะครับแต่ที่สำคัญคือราคาไม่แพงนะครับนี่คือเป็นจุดแข็งของ Mazda นะฮะที่เขาทำออกมานะครับเพราะว่าโจทย์ของเขาเนี่ยเขาต้องการที่จะแข่งกับรถราคาประมาณสองล้านขึ้นสองล้านกว่าบาทนะครับแต่เขาทำออกมาเนี่ยอย่างตัวนี้ป้ายแดงตอนนั้นอยู่ประมาณล้านเจ็ดนะครับตัวนี้นะครับเป็นตัวท็อปสุดเลย Mazda CX ห้า ปี สองพันสิบหก เป็น Minor Change แล้วนะครับตัวท็อปสุดของรุ่นเลยนะฮะตัวนี้ตอนป้ายแดงประมาณล้านเจ็ดนะครับแล้วก็เป็น เครื่องยนต์ดีเซลแล้วก็ขับสี่ด้วย นะครับจุดแข็งของเครื่องยนต์ดีเซลนะครับก็ได้เรื่องของความประหยัดน้ำมันอย่างที่หนึ่งนะครับอย่างที่สองนะฮะได้เรื่องของความทนทาน นะครับนะฮะแต่บางคนก็อาจจะไม่ชอบนะครับเพราะว่าเสียงของเครื่องยนต์ดีเซลก็อาจจะดังหน่อยแต่เรื่องของการขับขี่นะครับความแรงความสนุกในการขับขี่เนี่ยก็ต้องบอกว่าตามเท้านะครับอย่างวันเนี้ยผมไปเอากลับมาเองไปขับมานะครับต้องบอกว่าโอ้ขับดีขับสนุกนะครับแล้วก็ระบบต่างๆค่อนข้างเยอะนะฮะต้องบอกว่าในปี สิบหก ช่วงนั้นเนี่ยเทคโนโลยีของเขาของ Mazda ช่วงนั้นเนี่ยก็ถือว่าไม่แย่เลยนะครับและวันนี้ผมภูมิใจนำเสนอคันนี้นะครับหนึ่งคันนะครับซึ่งเป็นรถที่ผมได้มานะฮะเป็น รถบ้านเจ้าของมือเดียวเป็นพี่เป็นคุณผู้หญิงด้วยนะครับและเจ้าของเก่าต้องบอกว่าผมกล้าท้าได้หนึ่งว่ารถคันนี้ สวยอันดับต้นๆในเมืองไทย นะครับทำไมผมกล้าพูดอย่างนี้นะครับเพราะว่า CX ห้า ส่วนใหญ่ที่ผมเราเจอในตลาดเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยไมล์เนี่ยจะขึ้นประมาณแสนแปด สองแสน สองแสนห้า สามแสนนะครับตามลำดับ แต่จุดเด่นของคันนี้ไมล์อยู่แสนกว่าๆเท่านั้นแสนต้นๆแสนสาม นะครับ และเจ้าของเก่ามีการเข้าศูนย์ทุกระยะมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตลอดเวลานะครับดูแลรถดีมากเดี๋ยวผมคุณเดี๋ยวผมพาลูกค้าชมให้ดูทุกอย่างละเอียดเลยว่าสวยจริงๆนะฮะใครจังหวะได้คันนี้ถือว่าคุ้มค่ามาก ต่อนิดนึงนะฮะเจ้าของเก่าคันนี้นะครับพาไปดูรอบคันเบื้องต้นก่อนก็ได้ครับเจ้าของเก่าของรถคันนี้นะครับ เป็นพี่ผู้หญิงนะครับและผมเนี่ยไปได้มานะครับซึ่งแกเนี่ย ต้องบอกนะตำแหน่งค่อนข้างใหญ่ฐานเงินเดือนแกสูงมากนะครับเป็นคนใหญ่คนโตเอาง่ายตอนที่ผมไปเจอเนี่ยผมไปเจอใน เซ็นทรัล พระรามสองนะครับ แค่ดูที่จอดรถเขาเนี่ยนะฮะที่จอดรถเนี่ยตรงนั้นเนี่ยจะเป็นที่จอดรถสำหรับ เหล่าซุปเปอร์คาร์หนึ่งจุดแล้วก็เป็นที่จอดของเหล่า วี ไอ พี นะครับตอนผมเข้าไปเนี่ยผมยังตกใจเลยเฮ้ยผมต้องไปจอดรถตรงไหนนะฮะ นะครับพอ ตอนแรกยามจะไล่ผมออกไป นะฮะให้ไปจอดไกลๆด้านหลังใช่ไหมแต่พอพี่เจ้าของรถเดินออกมาบอกแขกพี่เองโอ้โหเปิดให้ไวฮะ นะครับเปิดให้ไวเลยนะครับดังนั้นโอ้โหบอกเลยว่าแกไม่ธรรมดาแน่นอนเจ้าของเก่านี่โอ้โหดูแลรถดีมากนะครับแล้วก็ แกใส่ใจนะครับทุกอย่างประกันชั้นหนึ่งก็ยังเหลือนะครับสภาพโอ้โหแกบอกแกใช้งานน้อยมากนะครับใครเนี่ยได้รถคันนี้ไปผมบอกเลยว่าผมดีใจด้วยจริงๆนะครับอ่ะไม่ต้องเสียเวลาเดี๋ยวผมพาดูรอบคันนะครับว่ารถคันนี้นะฮะจะสวยอย่างที่ผมพูดจริงหรือเปล่านะครับแล้วก็ถ้าผมเจอตำหนิตรงไหนนะครับเดี๋ยวผมจะรายงานทุกอย่างให้ชัดเจนเลยนะครับ และเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าคันนี้จะราคาว้าวขนาดไหน กล้าท้าสวยอันดับต้นๆในเมืองไทยแน่นอนไปดูพร้อมกันครับนี่โอ้โหดูด้านหน้าครับทุกท่าน ขอขอชมด้านหน้านิดนึงก่อนครับโอ้โหดูดิ นี่คือตัว minor change นะครับ ถ้าตัวเก่าเนี่ยกระจังหน้าจะเป็นอีกแบบหนึ่งจะไม่ใช่ซี่ๆอย่างนี้นะครับ ตัวนี้คือตัว minor change นะครับของปี สองพันสิบหก นะครับนะฮะเขาจะ minor change เนี่ยประมาณ สิบห้า นะประมาณนี้ผมถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ สิบห้า สิบหก เนี่ยอันนี้จะเป็นตัว minor change นะครับ minor change ตัวนี้นะฮะดูจะเห็นดูที่ไฟหน้านะครับ เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ นะฮะมากับไฟ daytime running light นะครับ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ด้านหน้า สี่ จุด เซ็นเซอร์เขาจะฝังตรงนี้นะฮะ นะครับ แล้วก็จะมีสเกิร์ต ด้านหน้า ให้ดูเป็นบึกบึนขึ้นนะครับ แล้วก็ ไฟหน้ารมดำอ่ะผมขอโชว์อีกก่อนนิดนึง ให้ดูด้านหน้าตัวอีกทีนึงนะครับ ดูสิ นี่คือตัว minor change นะครับ ก่อนที่จะ model change ในปีประมาณ สิบเจ็ด นะครับ ประมาณ สิบเจ็ด รหัสตัวนี้ก็คือ เค อี นะฮะ เค อี minor change นะครับ ถ้าผมจำผิด บอกผมในคอมเมนต์ด้วยนะฮะ นะครับ แล้วก็จะได้แบกเป็นขอบ สิบเก้า นะฮะ นี่แหละเหมาะมากนะครับ ตัว เค อี ตัวนี้มีการตัดตัวเบนซินออกไปนะครับ ในตัว minor change นี้นะฮะ จะเหลือเป็นเพิ่มเป็นตัวขับสองดีเซลมานะครับ แล้วก็ขับสองขับสี่ดีเซล นะครับ อ่ะ ไปดูรอบคันพร้อมกันเรื่อยๆนะครับ สวยเลยนะฮะ ต้องบอกว่าคันนี้สีเดิมทุกชิ้นเลยเนี่ยไม่มีริ้วรอยเลย โอ้โห ผมดีใจแทนลูกค้าจริงใครได้คันนี้ไปเนี่ย นะครับ นี่ Keyless Go นะครับ โอ้โห โครงสร้างแทบไม่ต้องพูดถึงฮะ สวยครับ สวยสุดๆนะครับ รถอย่างนี้นะฮะ เกินคำว่าเซ็กซี่ด้วย กระโดดเข้าหาแน่นอน นะครับ ใครได้เป็นเจ้าของเนี่ยกระโดดเข้าหาเลยนี่ มีการติดตรงนี้เพิ่มมานะครับ ป้องกันเสียงรบกวน เสียงการขับขี่เสียงลมนะครับ ช่วยได้เยอะนะครับ บางคนอาจจะ และนี่แกเนี่ย แกไม่ได้ซื้อมาติดเองนะ นะครับ เพราะว่าการติดที่เนี้ยบอย่างเงี้ย แกให้ร้านติดแน่นอน เนี่ยดูเลยรู้เลยคนมีเนี่ย นะครับ ติดมาค่อนข้างเนียน และใช้ยางอย่างดีด้วย นะฮะ นี่คือตัวท็อปฮะ ดูสิ scuff plate ซี เอ็กซ์ ห้า นะครับ ใครเป็นแฟนของ Mazda อยู่นะครับ คันนี้ตอบโจทย์ ผมกล้าท้านะ เมื่อกี้พูดพูดไปแล้ว พูดซ้ำอีกเลย สวยระดับต้นๆในเมืองไทย
ต้องย้ำบ่อยๆเลยใช่ไหม
สวยต้นๆในเมืองไทย กล้าพูดครับ ไม่สวยจริงผมไม่พูด แต่คันนี้ค่อนข้างสวย แล้วก็ท้าให้ลูกค้ามาเช็คเองด้วยอีกรอบหนึ่งว่าผมพูดจริงหรือเปล่า นะครับ ถ้าไม่จริงถ้าไม่ตรงโทรหาน้องโอม อันนี้เราเลยนะ นะครับ ไม่ถ้าไม่ตรงมาบอกผมได้เลยนะครับ อันนี้เป็นกล้องมองหลังจาก เอ่อ Mazda ใส่มานะครับ ผมอธิบายอย่างนี้นะครับ ตัวของเอ่อ Mazda เนี่ยนะครับ อย่างที่ผมบอกแล้ว เขาต้องการท้าชิง เขาเรียกว่า สิ่งที่เขาคิดนะครับสิ่งที่เขามองเนี่ยเขามองว่า เขาจะเปรียบเทียบกับแบรนด์ ยุโรปเท่านั้น นะครับเพราะว่าอยากให้รู้ว่ายกตัวอย่างรถแต่ละคันที่เขาทำออกมาเนี่ย เขาไม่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 เปรียบเทียบกับ รถญี่ปุ่นด้วยกันนะครับเขาพยายามเอาตัวเองเนี่ยเทียบกับแบรนด์แบรนด์หรู นะครับอ่ะให้ดูโครงสร้างนี่หัวนงหัวน็อตเดิมจากโรงงาน นะฮะไม่เคยมีการ ดูดิฮะไอตัวแต้มสียังอยู่เลยฮะ
Marking
marking ใช่ไหมฮะ นะครับยังอยู่อยู่เลยนะครับเมื่อกี้ผมกำลังพูดไปนะฮะ กล้องพาดูไปเลยครับไปเรื่อยๆนะครับพาดูไปเรื่อยเปิดไปดูเรื่อยๆเลยครับ นะฮะเปิดดูเรื่อยๆได้เลยนะครับยางอะไร อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับตัวของ ซี เอ็กซ์ ห้า เนี่ยอย่างที่บอกว่า Mazda เนี่ยเขา เขาวางตัวเองไว้นะครับเพื่อต้องการเทียบกับแบรนด์ชั้นนำของโลกนะครับแบรนด์ในค่ายยุโรปต่างๆนะครับ ยกตัวอย่างอย่าง ซี เอ็กซ์ เก้า นะครับผมเคยใช้มาด้วย ซี เอ็กซ์ เก้า เนี่ยนะฮะ ต้องการที่จะเทียบชั้นกับ Cayenne นะฮะ Porsche Cayenne Cayenne เนี่ย ดูสิฮะยังเก็บไว้อยู่เลย Cayenne เนี่ยเท่าไหร่ครับเก้าล้านสิบล้าน แปดล้านถูกไหมครับแต่ ซี เอ็กซ์ ห้า ไอ้ ซี เอ็กซ์ ซี เอ็กซ์ เก้า ไซส์มาค่อนข้างใกล้เคียงกันแรงม้าแต่แรงม้าน้อยกว่านะ นะครับวัสดุอุปกรณ์เครื่องเสียงทุกอย่าง นะฮะไม่ขี้เหร่เลย นะครับ ซี เอ็กซ์ เก้า ทำออกมาในราคาแค่สามล้านกว่าบาทสามล้านเจ็ด ถูกป่ะมาขายในเมืองไทยสามล้านเจ็ด Cayenne อยู่ประมาณแปดเก้าล้าน นะครับนี่คือสิ่งที่ Mazda เขามองไว้ ว่า เขาต้องการเทียบคู่แข่ง นะครับกับรถรถที่ราคาสิบล้าน แต่คุณสามารถใช้คุณภาพที่ใกล้เคียงกันในราคาที่ถูกกว่า อย่างเช่น ซี เอ็กซ์ ห้า คันนี้คู่แข่งเขาคืออะไรฮะอ่ะถ้าท่านมองสภาพมองเนี่ย คิดว่าแข่งเขาเขาวางเขาวางวางคู่แข่งไว้กับตัวไหนถ้าลองทาย โอมลองทายสิครับ
เอ่อหมายถึงรถ
แบรนด์แบรนด์ยุโรป
เอ็กซ์ วัน
เอ็กซ์ วัน ถูกต้อง ถูกต้องทำไมถึงไทยทำไมไทยถูก
บีเอ็ม บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็กซ์ วันเพราะว่าเคย
ทำไมถึงไทยถูก
เพราะว่ารู้ว่า เอ็กซ์ วัน เป็นเจ็ดที่นั่ง เอ้ย เป็นห้าที่นั่ง
ห้าที่นั่งอ่า
เอส ยู วี
เอส ยู วี
แล้วมีขับตัวมีมีเป็นขับสี่ด้วย
มี อา โอเคอันนี้อันนี้เดาล้วนๆเลย
ไม่ดาวเลยพี่
คิด โอ้โห
โอ้
ถูกต้อง
เคยขาย
เคยขาย
เคยขาย เอ็กซ์ วัน
เอ็กซ์ วัน
เอ็กซ์ วัน เคยเอามา
โอเคโอเคมาใช่ไหมโอเค
เราเคยเอามาพี่
ถูกต้องนะครับคือน้องโอมทายถูกนะครับ ตัว ซี ห้า เนี่ยนะฮะเขาบอกว่าเขาไม่ได้เอามาแข่งกับ เพื่อนร่วมชาติ นะฮะเขาต้องการแข่งกับ
ยุโรปเลย
รถยุโรปรถเยอรมันก็คือตัวอย่างที่น้องโอมบอกเมื่อกี้ นะครับดังนั้นเขาออกแบบมาดูสิฮะ
คิว ห้า พี่
X ไม่เขามองเขามองเขามองแบรนด์นั้น
เขามอง เอ็กซ์ วัน เอ็กซ์ วัน เลย
นะครับ นะฮะ ดูสิฮะ โอ้โห นี่แหละคือจุดเด่นของเขานะครับ ออปชันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับอ่ะมาดูที่ออปชันกันดีกว่า นี่
มี memory
เบาะอ่านะครับ ดูตรงนี้เป็นเบาะไฟฟ้ามี memory สองจุดนะครับ แล้วก็แอร์แบ็กเนี่ยผมจำไม่ได้นะเจ็ดหรือแปดตัวเนี่ยเยอะมากนะครับ แล้วเมื่อกี้ผมขับมาเนี่ยมีเอ่อป้องกันเขาเรียกอะไรนะครับ
ออกเลน
เอ่อออกจากเลนอะนะฮะผมจำชื่อภาษาอังกฤษไม่ได้นะ
ออกจากเลน
โอเคนะครับพวงมาลัยนะฮะนี่ multifunction แล้วที่ผมบอกเมื่อกี้ดูดิเขาหุ้มหนัง เขาใส่เอ่อเขาเรียกอะไรที่หุ้มพวงมาลัยนะครับทำให้หนังแท้เนี่ยยังสวยอยู่เลยดูดินะฮะเดี๋ยวผมแกะออกมาสวยแน่นอนนี่ดูไปพร้อมกันเลย เนี่ยคือโอ้โหดูดิ ผมเห็นคันนี้แล้วผมบอกเลยว่า ถ้าใครเป็นเจ้าของคันนี้นะ คุ้มค่านะครับ ดูดิจอกลางนะครับ ดี วี ดี สามารถใส่ ดี วี ดี ได้ เปิดพงเปิดเพลงฟังเพลงได้นะฮะอ่ะเดี๋ยวผมสตาร์ทรถให้ดูด้วยอันนี้คือตัวท็อปสุดของรุ่นเลยนะครับ ปุ่มเป็น push start นะครับ กุญแจกุญแจสองดอกครบถ้วนนะครับแอร์เป็นแอร์ดิจิตอลนะครับ แล้วก็มีคุณครูด้วยมีกล้องมองหลังอ่ากล้องมองหลัง
Dual แอร์ด้วยเนาะ
นะครับ
แอร์ Dual ป่ะ
แอร์เป็นแอร์เป็น Dual นะครับ ก็สามารถปรับอิสระซ้ายขวาได้นะครับถุงลมนะครับ อย่างที่ผมบอกไปว่าน่าจะแปดหรือเก้าตัวนี่นะครับ ไม่ใช่พลาสติกนะ
อืม
ดูสิ ส่วนใหญ่ที่เราเจอเป็นไง
พลาสติก
พลาสติกนี่พลาสนี่เป็นนี่เป็นหนังนะครับ
พลาสติกลาย
อ่า นี่หนังหมดเลยนะ อ่า นะครับ นี่ก็เป็นหนังนะ หนังแท้ด้วย อันนี้หนังแท้ด้วยนะครับ ดูสิ วัสดุเขานะฮะ การการเขาเรียกอะไรอะการออกแบบเขาเนี่ยนะครับ อย่างที่ผมบอกคือถ้าเป็นรถยุโรปเนี่ยเขาจะใช้เป็นหนังแท้นะครับ ใช้เป็นหนังเนี่ยดูดิหุ้มหนังหมดเลยทุกท่านดูดินะครับ ใช้หุ้มหนังหมดเลย และที่สำคัญดูดิน้อยหน้าไม่ได้ ถามหน่อยว่าในแบรนด์เจ้าตลาดหรือแบรนด์ไหนใครกล้าใช้ยี่ห้อนี้มั้ง
นี่
เครื่องเสียงบอสครับ
เป็นไงพี่
สุดยอด โอ้โหบอกเลยเครื่องเสียง
เดี๋ยวมากเลยผม test
โอ้โห ได้นะครับ
เสียงดีจัด
เครื่องเสียงสุดยอดขับมาแล้วแบบบอกเลยว่า
อรรถรสมาเต็ม
อรรถรสเสียงใสนะครับ เป็นมิตินะครับ แล้วดูสิ เบาะให้หนังแท้นะครับ แล้วก็ให้ดู book service นะฮะ แกค่อนข้างเป๊ะมาก มีการเข้าศูนย์นะครับ เช็คระยะตลอด เนี่ย ดูสิฮะ เข้าทุกรอบนะครับ เปลี่ยนแบตเตอรี่ เปลี่ยนทำนู่นทำนี่นะครับ เนี่ย เปลี่ยนลูกหมากอะไรในยางแท่นเครื่องนะครับ เปลี่ยนทุกอย่างของศูนย์หมดเลยนะฮะ แล้วแล้วผมเชื่อรถไม่ได้เป็นอะไรนะฮะ แต่ก็เปลี่ยนตามระยะทางของเขานะครับ แล้วก็เอ่อไมล์หนึ่งสามสองนะครับ แล้วก็แต่ในรถเนี่ยหนึ่งสามสี่นะครับเนี่ยดูสิ เขาเพิ่งเข้ามาสองเดือนเก้า เดือนนี้เดือนอะไรครับ เดือนสิบ
เดือนสิบ
เพิ่งเข้ามาเองนะครับ
เนี่ยครบหนึ่งเดือนพอดีเนี่ยวันนี้วันที่สามวันที่สอง
ในหกเจ็ดเพิ่งหนึ่งเดือน เพิ่งเข้าเลยนะครับ ดูสิ พี่แกดูแลรถดีมาก และประกันชั้นหนึ่งก็ยังเหลือนะครับ โอ้ แกเป็นคนเป๊ะมากนะฮะ แกเป็นคนเป๊ะมาก อ่ะไปดูด้านหลังกัน นะครับ ตากล้องไปฝั่งนู้นไหมครับตากล้องอ่าเดี๋ยวมาฝั่งนี้ก็ได้อ้าว โอ้โห ดูสิหนังแท้นะ สวยไหม สวยเลยคันนี้
โอ้พี่
ชอบไหม
ยิ่งพูดยิ่งพูดเหมือนยิ่งเหมือน เอ็กซ์ วัน จริงๆเลย
เห็นไหม
เหมือนผมผมเลยเอ๊ะขึ้นมาแวบขึ้นมาในหัวเลยไงพี่
เหมือน สวยเลยเนี่ยนะครับเนี่ยอย่างที่ผมบอกคือว่า ดูสิหนังแท้หมด นะครับคอนโซลเนี่ยส่วนใหญ่ ถ้ารถญี่ปุ่นนะครับบางรุ่นเนี่ยก็จะเป็น เอ่อหนังไม่ใช่หนังเป็นพลาสติก นะครับ อ่ะมามาลุยกันดีกว่า นะครับใครที่ดูถึงท้ายคลิปนี้แล้วนะครับแล้วก็อยากจะเป็นเจ้าของตัวของ เอส ยู วี คันนี้นะครับ ตัวนี้ป้ายแดงล้านเจ็ดนะครับ ท็อปสุด เป็นขับสี่ โฟร์ wheel ด้วย นะฮะ และปีสิบหกเนี่ยนะครับถ้าเป็น คู่แข่งจริงๆเนี่ยจะเหลือแค่ ซี อาร์ วี นะครับเพราะว่าถ้าเป็น พี พี วี เนี่ยพื้นฐานเขาคือจะเป็นรถกระบะ นะครับก็จะมีพวก Fortuner นะครับ Legender อะไรก็ว่าไป ราคาก็ยังแพงอยู่ หกแสน ห้าแสน หกแสน ได้ ซี อาร์ วี ก็มี ห้าแสน หกแสน ได้ นะครับคำถามคือ ท่านจะจ่ายแพงทำไมนะครับในเมื่อท่านมี ออปชั่นนะครับแล้วก็คุณสมบัติความสามารถเนี่ยที่บอกเลยเทียบชั้น กับแบรนด์ยุโรปด้วยซ้ำ นะครับแต่ราคาย่อมเยา ป้ายแดงล้านเจ็ดนะครับตอนนี้เป็นมือสองราคาเบามากเบาสบายมากออปชั่นครบขนาดนี้อะไรก็เยอะในเมืองไทยนะครับ อู่นอกก็ซ่อมได้ นะครับ ราคาแค่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ราคานี้ถูกมากๆ แปดเก้าพัน เท่านั้นต่อเดือนนะครับราคานี้เราสามารถจัดไฟแนนซ์เต็มนะฮะจัดได้ถึงประมาณ เก้าแสน เฮ้ยเกินพูดผิดประมาณ ห้าแสน นะครับสามารถจัดไฟแนนซ์ได้ เริ่มหิวข้าวแล้วฮะ จัดประมาณได้ประมาณ ห้าแสน นะครับสภาพสวยๆอย่างนี้เลยนะฮะดูดิ ไฟหน้าสวยๆโครงสร้างเดิมทั้งคันเรารับประกันโครงสร้าง นะครับ สวย แน่นอนเราการันตีนะครับและที่สำคัญเครื่องยนต์ดีเซลเนี่ย เป็นเครื่องยนต์ที่อึดถึกทน ประหยัดนะครับแล้วก็ใช้งานได้คุ้มค่าแรงบิดมาเต็ม ผมไปทดลองขับมาแล้วแรงบิดเหลือๆเลยขึ้นเขาขึ้นเขาขึ้นเอ่ออ่างขางสบายเนี่ยขับรถเที่ยวกับครอบครัวได้นะครับแล้วก็เจ้าของดูแลดีขนาดนี้เนี่ยเอาไปใช้ต่อได้ดีเลยดีใจกับคนที่จะได้เป็นเจ้าของต่อนะครับได้คันนี้ไป คุ้มค่าจริงๆนะครับคุ้มค่ามากจริงๆนะครับอ้าวจัดพิเศษให้กับคนที่ดูถึงท้ายคลิปนี้นะครับแบตเตอรี่เขาเพิ่งเปลี่ยน เนาะเอาอย่างอื่นภาษีก็เพิ่งต่อโอ้ คันนี้ดีครบทุกอย่างเลยไม่รู้จะให้อะไรลูกค้า อ่ะผมให้ฉุกเฉินยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วกันหนึ่งปี นะครับยางก็คุณคุณเราเพิ่งเปลี่ยน นะครับ ยางคุณคุณเพิ่งเปลี่ยน อ่ะ ใครสนใจนะครับ ใครสนใจนะ อ่ะผมให้ตัวเลขเพิ่มไปหมื่นหนึ่งแล้วกัน นะมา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 ทวงผมให้หมื่นหนึ่งท่านมาทวงเลยว่าเอาหมื่นหนึ่งไปทำอะไรท่านจะไปซื้อประกันชั้นหนึ่งก็ได้ท่านจะซื้อประกันชั้นสองก็ได้นะครับหรือท่านจะเอามาจ่ายค่าจัดโอนก็ได้ได้หมด นะครับให้ท่านเลือกเลย นะครับอ่ะผม option ให้ท่านไปหมื่นหนึ่งแล้วเมื่อกี้อะไรนะฉุกเฉินยี่สิบสี่ชั่วโมงหนึ่งปีจัดให้ นะครับอ่ะประกันเครื่องเกียร์ให้อีกสามเดือน โอเคไหมครับ นะเซ็นไฟแนนซ์ทั่วประเทศได้อยู่ต่างจังหวัดก็ซื้อได้นะครับทัก inbox มานะครับเอาใช้รถยนต์มือสองให้มีความสุขขอบคุณครับ
เผื่อลูกค้า